วันนี้มีรถมาลงใหม่ เดี๋ยวพาไปตรวจรับเข้ากันว่ามันเป็นรถอะไร เนี่ยครับ หลวงขวัญหลวงขวัญหลวงขวัญกำลังจะตรวจรับเข้าครับผม แล้วก็อันนี้ หลวงเอ็มหลวงเอ็มหลวงเอ็มอยู่ในรถ อ้าว ทำอะไรอ่ะ
คิว ซี ตรวจรับรถ
อ่ะเดี๋ยวให้น้องเขาตรวจรับรถเดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้สภาพเป็นไงบ้าง
บำรุงรักษา เข้าครั้งสุดท้ายแปดหมื่น
รุ่นนี้มีฉีดน้ำล้างไฟหน้าด้วยโคตรแจ่มอ่ะ ฝาท้ายตรงนี้นะครับแค่แตะ เออดังตึกอ่าแล้วก็ยกเลย อันนี้เป็นโช้คอัพ นี่รุ่นท็อปนะ มีไฟ daylight โฉมใหม่แล้วด้วยนะครับ เทอร์โบด้วย หนึ่งจุดแปด เทอร์โบ อันนี้อย่างแรงจุดสังเกตง่ายๆต้องดูพวกแผ่นเพจนะครับฝากระโปรงหน้ามีเลขตัวถังนะ ซึ่งมันก็ต้องตรงกับเบ้าโช้คนี้ อ่าให้มันตรงกับเบ้าโช้คแล้วก็มาตรวจที่ตรงซอกบานประตูคนขับด้วยตรงนี้นะครับต้องตรงกันเลขตัวถังอีกจุดหนึ่งก็คือฝาท้าย อ่า ตรงกันหมดอย่างนี้ก็เดิมๆเลยแจมนะครับ ทำไรครับ
ลอกลายเลขตัวถังครับ
เอาเหรอแล้วทำไมห้องเครื่องมันเปียกเงี้ย
อ่ะก็เมื่อพี่เล่นฉีดน้ำไฟหน้าเมื่อกี้เปียกหมดเลยผมทำงานเนี่ยเห็นไหม
เออว่ะลืมว่ะเมื่อกี้ฉีดน้ำล้างไฟหน้าเปียกเต็มเลย
รถทุกคันเวลาที่เข้าสต็อกเราก็จะทำการตรวจรับเข้าสต็อกอย่างเข้มข้นนะครับ ทั้งเรื่องของโครงสร้างเนี่ยเราก็จะดูกันอย่างละเอียดเลย จริงๆเจ้าหน้าที่ฝ่ายซื้อของเราก็รายงานมาแล้วแหละว่าโครงสร้างมันดี แต่ว่าเราก็ต้องมาเช็คซ้ำอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้มาตรฐานจริงๆ นอกเหนือจากนั้นเราก็ยังดูเรื่องของเครื่องยนต์กลไกสภาพความพร้อมในการใช้งานด้วยนะครับ คือทุกอย่างมันต้องถูก คิว ซี ปรับสภาพอย่างดีจริงๆอะนะครับ
ทำไมต้องตรวจรับรถเข้าด้วยครับซื้อมาแล้วทำไมไม่จอดขายเลยไม่ได้เหรอ
ถ้าคนเราอยากได้ของดีมีคุณภาพ ก่อนที่จะถึงมือลูกค้า เรานี่แหละต้องเป็นคนตรวจสอบให้ลูกค้าก่อน
เอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยนะไอ้พวกแผงข้างประตูเนี่ยชอบหย่อน เดี๋ยวเอาไปทำให้ตึงไม่ยากไม่ยาก มีกล้องมองหลังด้วย แจ๋วว่ะ มีช่องแอปผู้โดยสารตอนหลังด้วยชอบชอบ อึ๊บ นี่เปิดขึ้นมา มีกล่องเก็บความเย็นด้วย แจ่มว่ะ แม่ง detail ดีอ่ะแล้วมีของแขวนของให้ด้วยอ่ะตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี นี่ก็มี นี่ก็มีโอ้ย ใส่ใจ เราใช้งานนะเนาะมันก็มีบ้างสกปรกบ่อสกปรกไว้นิดนึงแต่เดี๋ยวฟอกได้รับรองขาวจั๊วะ ไม่ใช่รถลานประมูลนะครับเขียนช็อคไว้อย่างนี้เทเลอร์เขาเขียนว่าให้มาส่งที่ยูสมายคาร์นะครับอย่างงนะฮะ เดิม ดำเชีย ต้องเปลี่ยน รถไม่น่าค่อยได้ใช้ดูจากยางก็ติดรถ ดัมเบรกหลังนี่สียังสวยอยู่เลยจานเบรกหน้าเรียบกริบผ้าเบรกหนาเตอะวิ่งน้อยแน่นอน วันนี้มีสลูปด้วยครับอ่าลูกค้าแต่งเบาะหนังมาเพิ่มให้ด้วยแจม โดยรวมโครงสร้างดีนะครับ มีสเกิร์ตหน้าชายล่าง มันไปครูดแตกมา อันนั้นไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เวลาเร่งขึ้น ปล่อยปั๊บ โอเค แล้วเครื่องนิ่ง แปดร้อยแจ่ม หลักๆเลยวันนี้มาลงใหม่ สอง คัน เอ็ม จี หก คันนี้นะครับ เป็น Fastback Turbo Sunroof ก็รุ่นท็อปแหละ ตรวจดูแล้วโครงสร้างดี ไม่มีปัญหาอะไร ก็มีต้องเก็บงานนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวเอาไปตรวจเช็คเรื่องพวกของเหลว เรื่องการขับขี่ช่วงลงช่วงล่างอะไรอีกทีนึง แต่เรื่องของระบบระบายความร้อนโครงสร้างเลขเครื่องเลขถังพวกนี้ตรง แล้วก็ เอ็ม จี สาม คันนี้ก็เช่นกันนะครับ โครงสร้างดีไม่มีปัญหา ไม่เคยมีทำสีอะไร มีสเกิร์ตหน้าเนี่ยชายล่างคาดว่าขับแล้วอาจจะไม่ได้ระวังเนาะ มันก็ไปครูดอะไรแล้วมันก็แตกมา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เวลาซื้อรถจากตามบ้านลูกค้ามาที่ต้องมาดูเลย คือเรื่องของสุขอนามัย เพราะว่าลูกค้าใช้มาเป็นไงเราไม่รู้ไง ภายในความสะอาดเขาดูแลได้ดีไม่เท่ากัน แล้วก็ห้องเครื่อง เรื่องของห้องเครื่องสกปรกนี่เจอบ่อย เป็นเรื่องปกติเลย เพราะว่าเขาขับรถอ่ะเขาคงไม่ได้เปิดรถมาล้างห้องเครื่องกันบ่อยๆถูกปะเออ เพราะว่าเขาไม่ได้ทำเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์ เขาก็ขับอย่างเดียว โอเคไหม เขาก็ให้ช่างดูแล มันก็เลยค่อนข้างสกปรกแหละ แต่เรื่องนี้ไม่เป็นไรจัดการได้เล็กน้อย